สวัสดีค่ะทุกๆคน Hello everyone มาพบกับรายการก็จักแหลวนางฟ้ากับดวง Angel Horoscope กันนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ ถ้าเป็นหนึ่งในดวงใจก็กดติดตามใส่กระดิ่งนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
ฮัจเจ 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 ฮัจเจฮัจเจอยากรู้จังเลยใครเอ่ยถึงฉัน
การจามบอกลางตอนที่ 1 ถ้าจามในเวลาต่อไปนี้ 6:01 นถึง 6:30 นจะมีผลทำนายดังต่อไปนี้
Sneezing foretells the event. Episode 1. If you sneeze at the following time 6:01 to 6:30 will have the following prediction results.
จามบอกลาง การจามในเวลานี้คนโบราณมีความเชื่อว่า มีใครบางคนอยากพบอยากเจอเรา และจะมีการนัดแนะหรือนัดหมายให้มาเจอกัน
Sneeze sneezing at this time, ancient people believe that maybe someone would want to meet us and may have appointments, let us meet.
ใครในที่นี้อาจจะเป็นพ่อแม่ พี่น้อง ญาติ เพื่อน หรือคนรักก็อาจจะเป็นไปได้ นางฟ้าแนะนำขอให้แต่งตัวเอาไว้รอเลยนะคะ
That person means maybe a parent, sisters, relatives, friends or lover. It might be possible recommended angel dress up and wait.
ขอบคุณที่ติดตามรับชม Thanks for watching ก็จักแล้วนางฟ้ากับดวง